จะดูว่าคนบังกลาเทศเนี่ยจะชอบขนมไทยหรือเปล่านะฮะวันนี้ผมจะให้เพื่อนผมลองกินนะฮะขนมโก๋แก่ทุกคนอ่าทุกคนลองกินนะทุกคนลองดูเพื่อนผมกินนะฮะเป็นยังไงบ้างทุกคน
নাক মুখ।
มาสดัรมาสดัร <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เพื่อนผมกินแล้วนะครับเป็นยังไงมาสดัรมาสดัร
What?
ทุกคนครับวันนี้ผมอยู่กับเพื่อนของผมที่บังกลาเทศนะฮะเป็นคนบังกลาเทศแท้ๆทุกคนนะแล้วก็วันนี้ผมมีอะไรทุกคนนี่เป็นถุงจากเซเว่นนะครับผมจะให้เพื่อนผมเนี่ยลองกินขนมจากประเทศไทยนะจะดูว่าคนบังกลาเทศเนี่ยจะชอบขนมไทยหรือเปล่านะฮะวันนี้ผมมีขนมเบนโตะนะฮะ In Bangladesh have bento?
No, no.
No have อ่าเขาบอกว่าไม่มีขนมเบนโตะนะฮะทุกคนแล้วก็มีนี่ด้วยโก๋แก่
Bangladesh have
you know don't have to
no.
นี่ไม่มีทั้งสองนะอันนี้เป็นขนมจากประเทศไทยทุกคนผมจะให้เพื่อนผมลองชิมนะฮะว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบขนมไทยยังไงนะครับแล้วก็ผมต้องขอบคุณคอนเทนต์จากเบดีนดิน vlog นะครับทุกคนผมจะให้เพื่อนผมลองกินนะฮะขนมโก๋แก่ทุกคนอ่ามือนะฮะทุกคนใส่ในมือนะฮะ and you you just here เอาไปแล้วทุกคนไปแล้วฮะไปแล้ว
Good. Spicy.
Spicy
Yeah, yeah.
but good.
Yeah, yeah.
อ่า <laughs> ทุกคนเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างทุกคนทุกคนดูหน้าเขาทุกคนดูหน้า <laughs> It's good. <laughs> It's good.
It's good.
Why you feel like that?
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> โอ้เผ็ดทุกคนนะอันนี้เป็นรสอะไรทุกคน
আরে তোরটা
รส
ঝালমুড়ি হ্যাঁ না ঝালমুড়ি
วาซาบิทุกคนเดี๋ยวผมให้เขาลองดูนะฮะ It's okay. It's sweet, sweet, sweet. โอเคเดี๋ยวผมให้เขา กินนะฮะ
বাদাম মিয়া।
ใส่ในมือนะครับทุกคนโอเค and ปุ๊บปุ๊บมาเพื่อนผมกินแล้วนะครับเป็นยังไงมาซาดัรมาซาดัร
মজা।
<laughs> ทุกคนมาซาดัรมาซาดัรเออสวัสดีครับ
ওয়ালাইকুম আসসালাম।
uh, you want to try Thai snack? Yes. Oh, I no no that's it.
দিতেছে দিতেছে।
อ่าทุกคนผมจะให้เพื่อนผมลองกินอีกคนนึงนะฮะเขาเพิ่งมาเมื่อกี้โอเคลองกินนะทุกคนอ่าลอง
আরে এই যে
ดูนะฮะ
দশটা ঝালমুড়ি খায় না
โอ้ <laughs> so much.
Enough, enough.
Enough. And you oh no no no
একবার একবারে একবারে
อบ อบ
একবারে।
একবারে।
อ่าทุกคนลองกินนะทุกคนลองดูเพื่อนผมกินนะฮะเป็นยังไงบ้างทุกคน
নাক মুখ।
มาสดัรมาสดัร <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ถึงกับส่ายหัวเลยนะฮะบังเขาส่ายหัวเลยกินเมื่อกี้โอ้โหโอ้โหทุกคนดูอันนี้แค่อันแรกนะฮะขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมจะให้กินเบนโตะนะฮะ Your country don't have this, right?
No, no.
No, no,
No have. โอเคอันที่สองนะทุกคนเป็นเบนโตะนะฮะเบนโตะ don't have to, right?
no,
Have have you seen this?
no, no, no.
No, no.
No.
First time I see.
ทุกคนนี่คือเบนโตะนะฮะผมจะให้เพื่อนผมบังกลาเทศกินอ่าতোমার নাম কি
অন্তর।
অন্তরอ่านี่เป็นเพื่อนใหม่นะที่มาเมื่อกี้จะให้เพื่อนผมลองกินนะฮะ and wait, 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 wait. Together, together.
Chips, chips.
Uh, like a snake.
Snack.
Snake. Ah, yes, snake. And you and oh like
Spicy.
it's not spicy, sweet. Can you try? สามสองหนึ่งไปครับทุกคนกินแล้วอืมอันนี้เป็นยังไง Is better?
Yeah.
Ah, you you can eat it. Oh, it's good. If this if this is good.
No,
No.
<laughs> No ทั้งสามคนเลยทุกคนก็ไม่เอาโกแก่นะทุกคนอ่า you know wasabi? Don't know wasabi? This is wasabi from like a Japan.
Matar.
โอ้คนบังกลาเทศไม่เคยกินวาซาบินะฮะ ลองดูแล้วก็สองอย่างนี้ อ๋อโอเค เดี๋ยวผมจะให้ของเขานะฮะ เป็นก็ในถุงนี้ผมเตรียมมาค่อนข้างที่จะหลายหลายซองนะฮะ If you want, okay, you can take.
No, no, no.
No ไม่เป็นไร ผมให้เป็นหมากฝรั่ง but uh, your country have this, right?
No, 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 no.
No have to.
We have local some things like this, but that's local Bangladeshi product. Thailand, made in Thailand.
Yes, Thailand. Okay, you you can choose. โอเค ทุกคนผมให้เพื่อนผมนะฮะเป็นหมากฝรั่ง
We have our local company's product
Yeah.
that's also different flavors and also different names, but not like this.
อ๋อ Different name. Not like this. โอ้
Yeah, yeah.
บ้านเขามีหมากฝรั่งนะฮะ แต่ไม่ใช่หมากฝรั่งแบบนี้ ทุกคนนี่นะฮะ Same like your country have like this? No.
No.
No have. Oh.
Is a cool, cool.
Cool. ว้าว อันนี้คือเย็นนะฮะ เอ้า ตากล้องยังไม่กินเลยนี่ เออ ทุกคนตากล้องยังไม่กินเลย โอ้โห ตากล้อง cameraman นะ โอเค you try, you try. นี่ทุกคน No, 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 you try this first. นี่นี่นะฮะทุกคน เพื่อนผมให้นะฮะ
অল্প
โอ้โหอย่าเยอะดิ อย่าเยอะดิ โอ้โห เข้าไปนะฮะ บอกเลย <laughs> เอาเอา Is মজাদার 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 <laughs> But your friend wanna cry. <laughs> มันจะร้องนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ถือว่าเป็น อี พี แบบสนุกๆนะฮะ ให้คนบังกลาเทศทั้ง สี่ คนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อนผมที่บังกลาเทศนะได้กินของขนมจากไทยทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ สี่ หนุ่มบังกลาเทศนะทุกคน เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับทุกคน บาย.